Nicaragua, que seguramente lo va a hacer en español.
หลายคนก็ ตั้งข้อสังเกตถึงการตอบ
No he escuchado la pregunta todavía, pero estoy segura, confiando en ella,
คำถามของ มิสนิคารากัว ครับว่า
que cuando
เธอเนี่ย เลือก ที่จะใช้ล่ามในทุ
conteste lo va a hacer en inglés. Ahí va la pregunta, mi Jackie.
กๆการตอบคำถามของเธอ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ผิดนะครับ เราก็เคยใช้ล่ามบนเวที Miss Universe ในตอนที่น้องน้ำตาลชลิตาสวนเสน่ห์เนี่ยไปประกวดเช่นเดียวกัน แต่การตอบแบบนี้เนี่ยมันคนหลายคนเขาก็สังเกตนะครับว่าเออแบบมันโกงหรือเปล่า เพราะว่าตอบเกินเวลาด้วย แล้วก็ใช้วิธีการพูดไปหนึ่งประโยค แล้วก็ให้ล่ามเนี่ยพูดต่อแล้วก็จากสีหน้าอาการของมิสนิคารากัวเนี่ยก็ในระหว่างที่ล่ามกำลังพูดเติมไปเนี่ยก็คือคิดต่อในประโยคถัดไปเนี่ยฮะถ้าสังเกตดูจะมีจังหวะที่คิดต่อจะไม่ได้ตอบพรวดเดียวเหมือนกับตัวแทนของประเทศอื่นๆเขาอ่ะ อันนี้ก็เลยกลายเป็นที่ถกเถียงอย่างมากครับ ซึ่งพี่ลูกเกดเมทินีเองเนี่ยก็ได้ให้ข้อสังเกตว่านี่อาจจะเป็นกลยุทธ์ อาจจะเป็น strategy ที่ทางมิสนิคารากัวเนี่ยวางเอาไว้ให้ในระหว่างที่ล่ามเนี่ยพูดไปมีจังหวะให้เธอเนี่ยคิดคำตอบเพิ่มเติมให้ดูเฉียบแหลมขึ้น ให้คำตอบเนี้ยดูเหนือกว่าคนอื่นๆที่มาประกวดด้วยนะครับ
Eso, ahí estuvo Miss Nicaragua. Gran respuesta. Gran